จะจุดใน3 2 1ระเบิดสมบูรณ์ระเบิดสมบูรณ์ ระเบิดสมบูรณ์
เบิด ปุ่มแล้ว เขียนยัง เรียบร้อยเรียบร้อย ออกออก ออกออกออกเลย ออก ไป ได้บ่ได้บ่ ระวังมุ่ง
ระวังมุ่งเบิด
ยัด ไปไกลไป เดี๋ยวซ้ำให้
พยายม พยายมสุดสองเปีย ถึงเนี่ยที่รอกัน
ระวังระเบิดระเบิด
02 02จะพยายม
ระเบิด โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมไป เนี่ย เป็นช่องอีก เฮ้ยสวย เฮ้ยกระสุน หน้าคิดลบ
ครับมีกระสุนมาทางสีหนึ่ง
ไปเร็ว มี จ่าตาโดนจ่าตา
เอากูขึ้นนะ
เลขเปลี่ยน
หนึ่งถูกต้อง
41 41ถูกต้องเปลี่ยน
เอกมันเลือดกูออกมึงได้อีกวะ ห้ามเลือดกูที่หนึ่งเลย ห้ามเลือดที่หนึ่งที่หนึ่งห้ามเลือด
ผมมีครับ
ไม่มีนะ
เร็วเปลี่ยนเร็วเร็วเร็ว
รับทราบรับทราบขั้นต้นให้ปฐมพยาบาล ไปก่อนเรียนปฐมแล้วปฐมแล้ว
โบกรถโบกรถโบกรถ หามแล้วหามแล้ว โบกรถเร็ว
เร่ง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 
เปิดเปิดเปิด เปิดเลยเปลี่ยน
เอาเลย
เปิดเลยเปิดเลย
มามามาที่ไหน
หนึ่งในหนึ่งใน พี่เอาปืนปืน
ของเราเจอคู่เหล็กนะครับแจ้งด้วยแจ้งด้วยของเราเจอคู่เหล็ก กำลังแจ้งให้ครับกำลังแจ้งให้เสีย มีความมั่นใจจะเขา จากโอที่หนึ่ง พร้อมครับพร้อม โอที่สามโอที่สาม
เด้อ เคลียร์
เชียร์จบครับเชียร์จบ ต่อครับต่อ ยังแจ้งยังเขาตอบรับ สวัสดีครับ
อยู่ได้
วันนี้ พ่อหนูเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต เอาความลำบากยากเข็นไว้ เราต้องสร้าง ธงชาติ ธงชาติ
ประเทศไทยรวม
เรือชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้จำนวน โดยจะล้วนมา รัฐสมัคร เย่ ไทยในรักสงบ แต่ที่ลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครมึงเดีย ละเลือดลบชาติชาติเอ เรื่องประเทศไทยต้องเล่นไทยจะอยู่